สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ พี่โจ้นะคะหนุ่มหน้ามนคนคนอะไรดี
ครับผม
คนดีหรือคนบ้านะคะ คนน่ารักนะคะ หนุ่มหน้ามนคนน่ารักนะคะ
ครับผม
แล้วก็น้องเอิร์ธนะคะ ที่ช่อง YouTube รถขุดน้ำเข้าบางนาแท็กเตอร์นะคะ
ครับผม
วันนี้เราสองคนนะคะจะมาทำการรีวิวนะคะโคมัตสึ
ครับผม
พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปด นะคะคันนี้เราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับผม
ในราคาเท่าไหร่คะ ค่าตัวเท่าไหร่
คันนี้เราซื้อขายกันที่หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นนะครับผม
ว้าว
รวมทุกอย่าง
ราคานี้ทำอะไรให้บ้างจ๊ะ
นะครับ ก็ทำใหม่หมดครับ สีนะครับเราก็ทำให้นะครับ อุปกรณ์ อ่า รั่วซึม ครับ ซีลกระบอก บูชสลัก ช่วงลงช่วงล่างนะครับ ความลงความร้อน แอร์ ฟิล์มนะครับ ความร้อน ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ
ทำให้ใหม่หมดเลยนะคะ ในราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
ครับส่งฟรีนะครับ อันนี้ส่งฟรี
อ่าย้ำอีกทีนึงเนาะย้ำอีกทีนึงนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ทำการซื้อขายกับเราภายในเดือนนี้นะคะ
ครับ ครับ
หมดเขตก็คือ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ
ครับ
เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆก็คือหนึ่งเลยนะคะ แถมน้ำมันโซล่าให้เต็มถังนะคะ
ครับผม
แถมปั๊มน้ำหนึ่งเครื่อง และที่สำคัญจะอยู่จังหวัดไหนก็ช่างค่ะ
ครับผม
เราจะส่งให้ฟรี
ใช่ครับ อันนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับ ถ้าช่วงไม่โปรล่ะครับ
ช่วงไม่โปรเราไม่ได้แถมน้ำมันโซล่าเต็มถังเนาะเราไม่ได้แถมน้ำมันนะคะเอ้ย
ครับ ครับ
<laughs> เราไม่ได้แถมเครื่องปั๊มน้ำหนูพูดผิดนะคะ
ครับ
นะคะ แต่ว่าที่ที่แถมแน่ๆเลยก็คือเสื้อนะคะหลายท่านบอกว่าอยากได้เสื้อบางนาแท็กเตอร์นะคะ
ครับ
เสื้อของเรานะคะ
ครับผม
ขอบอกว่าแจกยากนิดนึง เพราะว่าท่านต้องซื้อรถก่อนนะคะ ท่านถึงจะได้เสื้อไปนะคะ
มันแต่มันแตกต่างกันตรงไหนเนี่ยเธอปุ๊เราก็ตั้งใจฟังว่าเธอจะพูดอะไร
อ่าคันนี้เราจะจัดส่งไปที่ไหนคะพี่โจ
ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
นะคะบ้านเขาเองนะคะ
นะครับ ก็จะเดินทางไปที่อำเภอกุดข้าวปุ้นนะฮะ อำเภอที่มีผู้ชายหน้าตาดีที่สุดนะครับ โอ้ เจ้าของก็จะมาพอดี
อีหลีบ่
เออเมียนเจพันมานะครับ ก็ พอดีเจ้าของรถเขาจะมาพอดีครับกะมาล่ำกะสีเงาด้วยสีเจ้าก่อน
เศร้าก่อน
นะครับ
คือสียาวยาวก็ได้บอกเป็นอย่างดอกเพิ่นอืม
บอก อ้าวสัตว์ยาว
เอาต่อเลยนะคะถ้างั้นเดี๋ยวให้ตากล้องสาวสวยของเรานะคะ
ครับ
พามาดูสินค้าของเราใกล้ๆเลยนะคะเอาพี่โจไปหาลูกค้าก่อน
ครับ เดี๋ยวไอ้น้องเอิร์ธเป็นพิธีกรนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็น
โอเค ได้ อาจจะพูดได้ไม่ละเอียดเท่าพี่โจนะคะ โอเค คุณแม่เรามาดูกันที่ช่วงล่างก่อนนะคะสำหรับช่วงล่างคันนี้นะคะ มาพร้อมกับใบแท็ก ห้าสิบ เซนนะคะ เช่นเคยนะคะ เราทำสีสันให้ทั้งคัน เพราะฉะนั้นก็จะมีการพ่นเฟรมทั้งหมดเลยนะคะ ให้คุณลูกค้า แล้วก็เช่นเคยค่ะนี้นะคะ เสริมเฟรมข้างล้อนำนะคะ โอเค แล้วก็ มีถาดวางรองเท้าให้เช่นเคยนะคะสำหรับสีสันนะคะ เราทำให้ใหม่ทั้งคันอยู่แล้ว นี่นะคะ ฟิล์มแอร์เราทำให้ใหม่หมดฟิล์มแล้วก็ติดแบบเต็มคันอย่างนี้เลยนะคะ โอเค เรามาดูกันที่ระบบระบายความร้อนอันนี้มีระบบระบายความร้อนอยู่แล้ว มีการเจาะแผงข้างอยู่แล้วนะคะ โอเค พี่โจ้แบตลูกเก่าหรือลูกใหม่เนี่ย
แต่ลูกใหม่ครับ
เป็นลูกใหม่อ่ะคุณแม่เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ กรองเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นที่ปรับ control นะคะ ใครถนัดขับแบบไหนก็สามารถปรับได้เลยนะคะ แบตเตอรี่เราก็เปลี่ยนเป็นลูกใหม่ให้นะจ๊ะ นี่นะคะสำหรับคันนี้สีสัน อุ้ยจระบีติดมืออีกแล้วนะคะ สติกเกอร์ก็เป็นสติกเกอร์ใหม่นะจ๊ะอ่า สำหรับคันนี้นะคะซีเรียนสูงนะคะ มีกล้องหลังมาด้วยนะคะ มีกล้องหลังแล้วก็สติกเกอร์เป็น สาม เอ็ม อย่างดีนะคะ ติดให้ใหม่เลย สีสันก็ทำให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวจะขอไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าพูดไม่เก่งนะคะ แล้วมาดูปั๊มนะคะ ยิ่งพูดไม่ได้เลยนะคะ เรามาดูกันที่ปั๊มนะคะ ปั๊มเดิมนะคะ อันนี้เป็นปั๊มเดิมอ่ะคุณแม่เข้าไปดูใกล้ๆได้เลยค่ะ อันนี้เป็นปั๊มเดิม เราเช็คให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบของเหลวน้ำมันไฮโดรลงไฮดรอลิกนี่นะคะ เช็คให้ใหม่หมดนะคะ เช็คให้ใหม่หมด เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ แผงข้างเพื่อระบายความร้อนนะคะ อ่า แล้วก็มีการ ติดกระจกนะคะ มองข้าง อ่า คุณแม่เดินมาแบบรวดเร็วจ้วจ้าดเลยนะคะสำหรับซีลกระบอกนะคะ เคยบอกไปแล้วนะคะ ว่าถ้ารั่วมีการรั่วซึมเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ มีไฟส่องสว่างที่หัวเก๋งนะคะสองดวง แล้วก็มีการเนี่ยค่ะ ติดตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้า แล้วเราก็มาดูกันที่บุ้งกีสำหรับคันนี้ บุ้งกีเป็นแบบสีฟันนะคะ เป็นบุ้งกีสีฟัน แล้วก็มีการเสริมหน้าอาร์มแบบสามเส้นให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูระบบภายในเก๋งกันดีกว่านะคะ อยากหัว อยากหัวว่าว่าเก่งเอาคุณแม่ซูมเข้าไป ถ่ายเข้าไปในเก๋งเลยค่ะคุณแม่นะคะ เราก็มีการล้างทำความสะอาดให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าแอร์ฟิล์มนะคะ เราเช็คให้ท่านใหม่หมด เดี๋ยวรอพี่โจสักครู่นะคะ เราจะให้พี่โจเอ่อมาลองระบบให้เราดูนะคะ ก่อนจะเอ่อก่อนจะไปทำการลองระบบนะคะ อันนี้ก็คุณลูกค้ามาถึงพอดีนะคะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าของเราได้ทำการเช็ครถก่อนนะคะ นี่นะคะ เช็ครถก่อนจัดส่ง เรียบร้อยปุ๊บเราก็จะส่งให้เลยนะคะ อันนี้จัดส่งไปอุบลนะคะ นี่นะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปด นะคะ ยังมีอีกหลายคันเลยนะคะ ราคาก็ราคาเดียวกันเลยนะคะ ราคานี้เช็คระบบให้ใหม่ทั้งหมดพร้อมสีสันสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่เคยแจ้งไปนะคะ โรงงานเราเป็นระบบเปิดนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาเช็คดูทุกขั้นตอนในการซ่อมบำรุงรถของคุณลูกค้าหลังจากทำการซื้อขายหรือนำมาซ่อมได้เลยนะคะ มาไม่ยากนะคะจับจุดง่ายๆเลยนะคะมหาลัยมหัวเฉียวนะคะอออยู่ประมาณกมที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะง่ายๆง่ายกว่านั้นอีกนะคะเข้า จี พี เอส นะคะเข้าแอปแผนที่เลยนะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าบางนาแทรคเตอร์นะคะเดี๋ยวก็จะพาคุณลูกค้ามาเจอกับน้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจ้นะคะที่บริษัทนะคะเดี๋ยวจะพาเลือกชมรถสวยๆนะคะรับรองนะคะได้ได้กลับบ้านไปถูกใจแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าแล้วก็พี่โจ้ทำการเช็ครถก่อนนะคะ นี่ ขั้นตอนนี้นะคะก็พี่โจ้ได้ลองระบบรถนะคะให้คุณลูกค้าของเราได้ดูนะคะ ไม่ชอบใจตรงไหนหรือมีปัญหาอะไรก็จะได้ เข้าใจกันนะคะ นี่แต่ว่ารถทำเสร็จมาเรียบร้อยแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนนะคะจะมีรถเข้ามาอีกเยอะแยะเลยนะคะตอนนี้ลานจอดค่อนข้างว่างนิดนึงนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวรอประมาณสิ้นเดือนนะคะ มีรถสวยๆเข้ามาเดี๋ยวจะไลฟ์สดทาง Facebook ให้ได้ชมนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมาอัพอัปเดตนะคะให้พี่ๆทางช่อง YouTube ได้ดูกันด้วยนะคะ จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อ่า เดี๋ยวให้พี่โจนะคะได้ เคลียร์กับทางคุณลูกค้าเนาะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาอยู่กันสองคนดีกว่านะคะ อยู่กับเอิร์ธนะคะ ไม่ใช่สิสองคนนะคะ พูดผิดนะคะ วันนี้รวนนิดนึง เดี๋ยวเรามาอยู่กันกับเอิร์ธดีกว่านะคะ ไหนๆเราก็ได้รีวิวนะคะ โคมัสุ หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปด ไปแล้ว ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เราจะยังไม่จากกันไปเฉยๆนะคะนี่นะคะ เราจะพามาดูเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น แปด คันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะคะ มาพร้อมกับใบแท็กใหญ่เลยนะคะ เจ็ดสิบ เซนนะคะ และชั่วโมงการทำงานคันนี้นะคะ มาเพียง สี่พัน ชั่วโมงนะคะ แต่ขอบอกก่อนว่ามีลูกค้าจากทางขอนแก่นได้มาทำการจองแล้วนะคะ นี่นะคะ แต่อยากจะบอกว่าเนี่ยรถสภาพดีๆแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น แปด ยังมีอีกหลายคันนะคะ อันนี้คันนี้อยู่ใกล้ที่สุดแล้วก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ นะคะ อยู่ใกล้เรานะคะ เพราะอีกคันนึงจอดอยู่ไกลเหลือเกินนะคะ นี่นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น แปด นะคะ นี่นะคะ สภาพดีๆสวยๆอย่างนี้นะคะ มีอีกเยอะนะคะ เข้ามาดูสินค้าที่บริษัทของเราได้นะคะ โอเค ขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนจากกันนะคะ ขอฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะคะ และ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด นะคะ บริษัทบางนาแทรคเตอร์ยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะต้องขอปิดคลิปคนเดียวนะคะ เดี๋ยวให้พี่โจเขาเเช็ครถแล้วก็เคลียร์กับทางคุณลูกค้าก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอเป็นตัวแทนพี่โจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย